สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน และผู้ที่สนใจในอาวุธปืนนะครับ วันนี้ผมมีปืนมานำเสนอนะครับ มารีวิวเป็นปืนจากค่าย Ruger นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ปืนรุ่นนี้นะครับ ก็มีกล่องพลาสติกคุณภาพสูงนะคุณภาพดีนะฮะจาก Ruger เขานะครับ แถมมาให้นะครับขออนุญาตนำปืนนะครับจากตัวกล่องนะฮะปืนรุ่นนี้นะครับ จะเป็นปืน Ruger เอส พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ Ruger เอส พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Double Action Revolver Revolver นะครับ ก็คือยิง Double Action ได้นะครับ ยิงได้ทั้ง Single และ Double Action นะครับ โอเค มีคู่มือมาให้นะครับอ่านี่ก็จะอธิบายวิธีการล็อกนะครับ ล็อกกุญแจนะฮะที่เขาแถมมาให้นะครับไม่มีกุญแจล็อกคือคล้องเข้าไปกับนะฮะจะคล้องเข้าไปในตัวโม่ก็ได้นะครับ หรือจะคล้องคาดแบบนี้ก็ได้นะฮะก็ป้องกันนะฮะเพื่อความปลอดภัย ถ้าเกิดท่านต้องพกพาไปสนามยิงปืนเพื่อทำการซ้อมยิงปืนนะครับ ก็คล้องแบบนี้ได้นะครับ โอเคครับเอ่อจับถือปืนทุกครั้งนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยนะฮะแผ่นพลาสติกออกก่อนนะครับ ไม่มีกระสุนนะครับ ในโม่ไม่มีกระสุนนะครับ ในรังเพลิงก็ไม่มีกระสุนนะครับ ในลำกล้องโทษครับลำกล้องไม่มีนะฮะโอเคปืนปลอดภัยนะครับวันนี้ออกนอกกล่องไกทุกครั้งนะครับทำการตรวจสอบยิงหนึ่งครั้งอ่าโอเคขอแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องของเรา และเพื่อนสมาชิกทุกท่านอีกครั้ง ปืนทุกกระบอกที่ทางช่องของเราทำการรีวิวนะครับ จะเป็นปืนใหม่หน้าร้านนะครับ ที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่สนใจจะต้องมีใบอนุญาตป สาม จากทางราชการเท่านั้นนะครับ ต้องมีใบป สาม เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ปืนรุ่นนี้นะฮะเป็นปืนขนาดกระสุนนะฮะจุดสามแปด Ruger เอส พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ความยาวลำกล้องนะครับ สองนิ้วครึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาเช็คกัน ความยาวลำกล้องนะครับ จากปากกระบอกปืนมาถึงนี่ สองนิ้วครึ่งนะครับ สองนิ้วครึ่งนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงก็วัดจากด้านบนนะครับ ลงมาถึงด้ามก็อยู่ประมาณ ห้า นิ้วนะครับ อยู่ที่ ห้า นิ้ว น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบา สวยงามนะครับ วัสดุนะครับเป็นสแตนเลสทั้งกระบอกนะครับ สแตนเลส frame ทั้งหมดนะฮะทั้งกระบอกโม่ด้วยนะครับ เพราะนั้นก็จะได้เรื่องของน้ำหนักที่เบาแล้วก็คุณภาพความแข็งแรงนะครับที่ดี บรรจุกระสุนได้ ห้า นัดนะครับ วิธีปลดโม่ก็อยู่ด้านนี้นะฮะกดเข้าไปแล้วก็มือดันโม่ออกมานะครับ บรรจุกระสุนที่ ห้า นัดนะครับจุดสามแปดนะฮะ ใช้ยิงกระสุนจุดสามแปดนะครับ โครงนะฮะก็ค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ โอเค ระบบการทำงานนะครับ ปืนโมเดล Ruger พี เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยยิงได้ สอง ระบบนะครับ ก็คือระบบ Double Action นะครับ ไม่ต้องขึ้นนก แล้วก็ทำการยิงได้นะครับ แล้วก็ Single Action ขึ้นนกนะครับ ทำการยิง ตัวน้ำหนัก ไกนะฮะ double เนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบสอง ปอนด์นะครับ ส่วนการยิงแบบซิงเกิลจะอยู่ที่ ห้า ปอนด์นะครับ ก็คือถ้ายิง double เนี่ยมันจะหนืดกว่านะฮะ น้ำหนักไกมันจะเยอะกว่า แต่ถ้าเป็นมือผู้ชายแบบผมก็ไม่มีปัญหาครับ สุภาพสตรีอาจจะต้องใช้แรงนิดนึง ถ้าเป็นซิงเกิลน้ำหนักมันจะเบานะฮะ ห้า ปอนด์เหนียวเลย ไกคมนะครับ ฟังเสียงชัดๆ มี transfer bar โผล่ขึ้นมานะ ถ้าลดนกนะครับ เข็มก็จะไม่ไปแทง ตัวกระสุนนะครับ ฟังเสียงไกนะครับ โอเค ไกคมครับ อ่ะ เดี๋ยวชม ใกล้ๆนะฮะ ซูมดู จากซ้ายไปขวานะครับ ฝั่งซ้ายนะฮะ เป็นสแตนเลส คุณภาพ ดีนะฮะ แข็งแรงนะครับ ตัวเฟรมตัวโครงเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ โอเค ตัวด้ามนี้จะเป็นยางนะครับ เป็นด้ามยางก็จะหนึบๆหน่อยนะฮะ หนึบๆหน่อย จับก็ ก็แน่นดีนะครับ แน่นดี ฝั่งซ้ายก็จะมี นะฮะซ้ายขวาก็จะเป็นร่องนะฮะตัวนี้เป็นยางแต่ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ก็ หนึบหนึบดีฮะหนึบมือดีนะครับ ฝั่งขวานะครับก็จะมี serial นะครับ หมายเลขปืนแล้วก็ โลโก้ Ruger นะครับอยู่ด้านขวาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโมเดลของเขา Ruger เอส พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง จุดสามแปด Special นะครับ จุดสามแปด Special นะฮะ คู่แข่งของเขานะครับก็จะเป็น ถ้าเป็นปืนตลาดก็จะเป็นพวก เอ็ม หกสิบ นะครับ จากค่ายสหรัฐเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นโมเดลคล้ายๆกัน หรือ Taurus นะฮะที่เราเป็นแฟนคลับกันอยู่ก็ เป็นพวก เอ็ม แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ ถ้าห้านัดตัวนี้น่าจะใหญ่กว่า แปดสิบห้า เอส นะครับผมคิดว่า แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ ที่จะเป็น คู่แข่งเขานะฮะ ปืนดีครับ Ruger คุณภาพสูงนะฮะ คุณภาพดีใช้งานง่ายนะครับ มีความแม่นยำสูงอ่าเดี๋ยวเรา กดตรงนี้นะครับกดแล้วก็มือดันโม่ออกมานะครับเดี๋ยวดูเกลียวนะครับ เป็นปืนระยะประชิดนะครับ ก็ระยะ สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับ โอเค ปืนต่อสู้ระยะประชิดนะครับ เหมาะสำหรับ เฝ้าบ้านนะครับ พกพาสะดวกนะฮะก็น้ำหนัก ดีนะครับขนาดไซส์ก็พอดีมือนะครับผมค่อนข้างมือใหญ่นิดนึงแต่ก็ พอดีฝ่ามือผมเนี่ยแหละนะครับ สุภาพสตรีนะครับผู้หญิงก็ใช้งานง่ายนะฮะใช้ได้ง่ายนะครับ โอเค ดีครับสวยสวยงามมากนะครับ เหมาะมือดีนะฮะ โอเคครับผม ฝากเพื่อนสมาชิกไว้นะครับสำหรับคะแนนนะครับปืนกระบอกนี้จุดสามแปด Ruger เอส พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝากคะแนนไว้ที่ เจ็ดสิบสอง เค หรือ เจ็ดสิบสอง ใบเทา นะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดหรือผู้ที่สนใจมองหาปืนนะครับจุดสามแปดลำกล้อง สองนิ้วครึ่งนะครับ ก็พอดีพอดีนะครับ ประ- ประมาณ แปดสิบห้า เอส Taurus นั่นแหละนะครับ แต่น้ำหนักคุณภาพเขาก็มาตรฐานอเมริกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง ก็คู่แข่งก็ เอ็ม หกสิบ ด้วยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบสอง เค นะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดมองหาอยู่ก็สนใจติดต่อสอบถามร้านปืนแสงทองได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอขอบพระคุณ ร้านปืนแสงทอง ร้านปืนไทยเนชั่นแนลนะครับ และร้านปืนเนรมิต ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการรีวิวปืน จุดสามแปด Ruger SP หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ กระบอกนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากเพื่อนสมาชิกและผู้สนใจ นะฮะช่วยกดไลค์ กดติดตาม Subscribe นะครับ ช่องของเรานะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ เรื่องอาวุธปืนนะครับ ขอให้มีความสุขขอบคุณและสวัสดีครับ